สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำเมนูพาสต้าข้องอผัดพะแนงหมูนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เส้นพาสต้าข้องอเราอาจจะใช้เส้น มักกะโรนีหรือว่าเส้นสปาเกตตี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่พอดีว่า ป้ามี พาสต้าข้องอนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้เนาะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีพาสต้าข้องอนะคะ มีหมูนะคะ เนื้อหมูเราหั่นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้ป้าหั่นไปแล้ว ก็จะมีพริกพะแนง ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ใบโหระพานะคะ เพิ่มกลิ่นนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส มีซีอิ๊วขาวนะคะ มีนมสดนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ แล้วก็จะมาหั่นใบมะกรูดเป็นฝอยๆนะคะ อันนี้เนี่ยเอาไว้ใส่เข้าไปใน พาสต้านะคะ แล้วก็จะเอาไว้โรยหน้านิดนึง เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยเราจะหั่นเป็นเฉียงๆไว้นะคะ อันนี้ไว้ตกแต่งด้านหน้าเนาะ ไว้โรยหน้าค่ะ เส้นพาสต้า แล้วก็ต้มไว้นะคะ พอมันนิ่มแล้วเราก็ ตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวเนาะไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงพะแนงลงไปเลยค่ะ ผัด ให้หอมนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ให้หอมแล้วก็ให้หมูสุกนะคะ ไฟก็กลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมลงไปค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีนมจะใช้กะทิก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลย เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ เราใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วเราก็คนๆคลุกๆให้เข้ากันนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นพาสต้าค่ะ พาสต้าที่ต้มแล้วนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราได้ซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึง พร้อมด้วยใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดจัดใส่จานกันเลยค่ะ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดนิดนึงที่เราเหลือไว้นะคะ แล้วก็ ใบโหระพาหน่อยนึง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นไว้นะคะ ที่เราซอยเฉียงๆไว้ โรยเข้าไปด้านบนนะคะ เพื่อตกแต่งแล้วก็เป็นสีสันให้น่ารับประทานนะคะ อันนี้เป็นพาสต้าผัด พะแนง ที่เป็นเหมือนกับฝรั่งรสชาติไทยนะคะเนาะ รสชาติก็จะนุ่มนะคะ ละมุนลิ้นนะหอมเครื่องพะแนงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ